เปิดกล่องนิทาน แล้วโดยเสียงเบาๆและออกเดินทาง สู่โลกที่แสนงดงามแห่งจินตนาการ
ตอน ประตูฝึกสมอง
เย็นวันหนึ่ง พี่หมีและกระต่ายน้อยกำลังนั่งเล่นอยู่ข้างกล่องวิเศษคู่ใจ ทันใดนั้น กล่องก็เปล่งแสงประกายขึ้นอีกครั้ง กล่องวิเศษ ผู้ใดก็ตามที่สามารถใช้พลัง EF ครบทุกด้าน จะสามารถเปิดประตูฝึกสมองเพื่อไปสู่ความสำเร็จได้ ทั้งคู่จึงตัดสินใจออกเดินทางผจญภัย ด่านที่ 1 ป่าแห่งการควบคุมใจ ที่นี่เต็มไปด้วยขนมหวานล่อตาล่อใจ แต่ผู้เฝ้าประตูคือนกฮูกตาโตที่คอยทดสอบความอดทน นกฮูก ใครผ่านทางนี้ต้องไม่เผลอหยิบขนมจนกว่าจะถึงเส้นชัยนะ กระต่ายน้อย อ้อ พี่หมี ขนมดูน่ากินจังเลย ฉันอยากลองมากๆเลย พี่หมี อดทนหน่อยนะกระต่ายน้อย ถ้าเราใจร้อน เราอาจจะไปไม่ถึงเป้าหมาย ทั้งคู่จึงพยายามเดินผ่านขนมโดยไม่หยิบกิน และเมื่อทำได้ นกฮูกก็พยักหน้าเปิดประตูให้ ด่านที่ 2 สะพานแห่งการจำและวางแผน ที่นี่พบกับกระรอกแสนซนที่ยื่นแผนที่ลึกลับมาให้ กระรอก จะข้ามสะพานนี้ได้ต้องจำลำดับสีไฟที่ฉันกระพริบ แล้วก้าวตามลำดับนั้นนะ ไฟกระพริบเป็น แดง เขียว เหลือง ฟ้า เอ๊ะจำได้ไม่หมดแน่เลย พี่หมี ไม่เป็นไร ลองท่องพร้อมกันสิ แดง เขียว เหลือง ฟ้า เราจะช่วยกันจำ ด้วยการช่วยกันท่อง พวกเขาก็ก้าวข้ามสะพานไปได้สำเร็จ ด่านที่ 3 ห้องแห่งความยืดหยุ่น ภายในห้องมีเส้นทางวนซับซ้อน และมีกิ้งก่าตัวหนึ่งรออยู่ กิ้งก่า เส้นทางนี้เปลี่ยนรูปตลอดเวลา ใครจะผ่านไปได้ต้องคิดพลิกแพลงให้เร็ว ทันใดนั้น ทางที่พวกเขาเลือกปิดลง กระต่ายน้อย อ้าว ปิดไปแล้ว เรากลับไม่ได้แล้วล่ะพี่หมี พี่หมี ไม่เป็นไร มองหาทางใหม่สิ อาจจะซ่อนอยู่ข้างๆก็ได้ ด้วยความยืดหยุ่นในการคิด ทั้งคู่หาทางใหม่เจอ และออกจากห้องได้สำเร็จ ด่านที่ 4 บึงแห่งการวางเป้าหมาย ที่บึงมีเต่าสีเขียวตัวใหญ่เฝ้าอยู่ เต่า จะข้ามบึงนี้ได้ ต้องเรียงแผ่นหินกระโดดให้ถึงฝั่ง โดยมีเป้าหมายชัดเจน กระต่ายน้อย ถ้าเราวางผิด เราก็ตกลงน้ำแน่เลย พี่หมี ลองวางแผนก่อนสิ กระโดดจากก้อนเล็กไปก้อนใหญ่ แล้วจบที่ฝั่ง ทั้งคู่จึงช่วยกันคิด วาดเส้นทางบนทราย แล้วค่อยๆ กระโดดตามแผนจนถึงฝั่ง ด่านที่ 5 ประตูฝึกสมอง สุดท้ายทั้งคู่มาถึงประตูยักษ์ที่เปล่งแสง มีกวางยืนรออยู่ กวาง เพื่อเปิดประตู เจ้าต้องสะท้อนการเดินทางที่ผ่านมาว่าเรียนรู้อะไรบ้าง กระต่ายน้อย ฉันเรียนรู้ว่าการอดใจสำคัญมาก แม้จะอยากกินขนมก็ตาม พี่หมี ฉันได้เรียนรู้ว่า ถ้าเราวางแผนและยืดหยุ่น เราก็จะหาทางออกได้เสมอ กวางยิ้ม และประตูฝึกสมองค่อยๆเปิดออก พาพวกเขาสู่แสงสว่างแห่งความสำเร็จ กระต่ายน้อย พี่หมี เราทำได้แล้ว ใช่แล้ว เพราะเราใช้พลังสมองครบทุกด้านไงล่ะ